มาค่ะพี่น้องคะ อยากลองกินเมือง หอยลาก หอยลากแบบดองนะคะ พี่น้อง เมืองหน้าตามัน อันนี้รากเขานะคะนี่ เมืองปิ่นข้างในกันนะ นี่ ตัวหอยข้างในเขาแบบนี้ โอ้ยก็บ่เคยกินคือกันล่ะ เอ้า ลองเมืองกันนะพี่น้องมา สวัสดีจ้าแม่แม่พี่พี่น้องๆสุขุสุคนมาเด้อค่ะเด้อ อันเมือง ถือว่าแปลกสำหรับอีหลาเด้อพี่น้องเด้อ เขาเอิ้นว่า หอยลากพะนะ หอยลากอันนี้เป็นหอยลากแบบดองนะคะ หลากก็บ่เคยกินคือกันค่ะแม่แม่เมือง อันเนี้ยที่มันโผล่ออกมานี่มันคือรากของเขานะคะ เมืองหลากเด้อว่ามันสิเป็นรสชาติจังใดแบบไม่จิ้มน้ำจิ้มก่อนนะคะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยตื่น เฮ้ย มันก็เป็นจั่งซั้น ข่อยตื่นหอยไหมพี่น้องยำแล้วมันจะเป็นกรอบปึดปึดไหลบรึดจังซี่ไหมคะเมืองนี่ ข้างในมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ อืม ตัวเนื้อหอยมันจะนุ่ม รสชาติดีกว่าค่ะ ดีกว่ารากมัน อืม ถ้าบ่เคยกินเราก็ต้องลองกินเบิ่งล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อืม รากมันสิกรอบเด้อค่ะ ก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ อืม เรื่องรากมัน มันดองนะพี่น้องมันก็หลุดออก อุ้ย ก็กินยากอยู่เพราะว่ามันแกะมันเปิดยาก อืม ตื่นหลากมันนะ อืม เหมือนรากไม้เลย ตัวรากไม่มีรสชาติอะไรมีกรุบกรุบกรุบ กรุบกรุบเฉย ถามว่าอร่อยไหม อร่อยอยู่ค่ะ รสชาติดีอยู่ แต่ว่าก็จะมีความเค็มนิดนึงนะคะ เพราะมันดองเนาะพี่น้องเนาะ มีความเค็มอยู่ต้องกินกับข้าวสวยนะ อืม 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 กินแตงกวาแก้มแอมเข้าไปเนี่ยอร่อยมากเลยข่อยกระตือนมันพอข่อยบ่เคยกินนะพี่น้อง อืม ตัวเนื้อหอยอ่ะอร่อย นุ่ม มันน่าจะเอามากินกับข้าวคลุกกับข้าวจังซี่ไหมคะ เดี๋ยวราดใส่น้ำจิ้ม ของแนวมื้อนี้มันต้องลองเองค่ะพี่น้องค่ะ มันต้องลองเองถึงจะรู้ ใดๆก็แล้วแต่ต้องลองกินเอง อืม อืม เดี๋ยวรอบหน้าจะเอามาคลุกกินกับข้าวสวยดูนะคะ แต่ตอนกัดรอบแรกนี่ตื่นแห้ง ตื่นเหมือนกับมันยังมีชีวิตอยู่ตอนที่เรากัดรากมันลงไปพี่น้อง อืม ตรงรากมันนี่แบบว่า ให้ความรู้สึกกรุบกรอบนะคะ แต่รากมันบ่แซ่บปานใดดอก ตัวเนื้อมันอะอร่อย เออ สมพ่อเอิ้นมาหอยราก มันเหมือนรากไม้จริงๆ อืม เยอะมาก เนี่ย ตัวมันอย่างนี้ แกออกไปคลุกกับข้าวสวยร้อนๆใช่ไหม ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดไป อื้อ เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวรอบหน้าจะกินกับข้าวสวย อารมณ์เหมือนกิน หอยดอง แต่มันไม่เปรี้ยวนะคะ อืม อุ้ย อืมเนี่ย เขาเอิ้นว่ากับแกล้มพี่น้อง อืม กับแกล้มเด้อ เป็นกับแกล้มได้ดีเลยแหละนี่ อืม ตัวนี้ขึ้นมาหวานจุ่ยๆแท้ เนื้อสัมผัสเหมือนเรากินหอยดองอ่ะ หอยดองอัน ที่มันเป็นเปรี้ยวๆสีแดงๆไหมค่ะ อืม อย่างนั้นแหละ แต่อันนี้มันจะไม่เปรี้ยว รูปร่างหน้าตาเขาแปลกค่ะ แปลก น่าสนใจ หน้าตามันบ่น่ากินดอกพี่น้อง หน้าตาเขาไม่น่ากินนะ แต่รสชาติเขาดีกว่าหน้าตาอยู่นะ สิบนิ้วเลยล่ะนี่ อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง นี่ อืม กินรากมันไปพร้อม มากินไปกินมากกับแซ่บตัวนี่ แต่ส่วนใหญ่รากมันสิหลุดออกไหมคะ มันดองมาเนาะ โอ้ยตื่นตัว มึงรากอันนี้ใหญ่มาก กินไปฉันก็ตื่นไป อืม ฉันตื่นหมองรากมันนี่ล่ะ ลองเด้อพี่น้องเด้อแปลกไหมอีหลี ถามว่า แซ่บเพราะคือยังกินตำบักหุ่งบ่ กินตำกุ้งสดบ่ กินก๋วยเตี๋ยวไหมอร่อยอย่างนั้นไหมอร่อยแบบมากๆอย่างนั้นไหมบ่จ้ะ คือกลางๆอ่ะไม่อร่อยเวอร์ไม่อร่อยมากกลางๆแต่ที่ชอบคือ มันแปลกไม่ดีหน้าตารูปร่างมันแบบแปลกประหลาดนะเออหอยลากเนี่ยที่ที่ที่สั่งมาลองกินก็เพราะว่ารูปร่างมันแปลกประหลาดอย่างนี้นี่แหละแล้วแบบว่า อยากรู้ว่ามันจะแซ่บเลิศเลอ perfect ปานใด เขาก็อร่อยกว่าหน้าตาของเขาอยู่นะคะพี่น้องคะอย่างที่บอกนะมันชื่อว่าหอยลากนะคะแบบนี้เป็นแบบดองนะคะพี่น้องคะนี่ จะมีรากอย่างนี้อันตอนอมันเนี่ยพี่น้องมันเป็นรากมันเนอะรากมันน่าจะกรุบกรอบนะมันจะมีใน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 ถ้าเราบีบออกมามันจะเหมือนมีเยลลี่เย็น นี่นี่ยังสีมากไหมพี่น้องคะเอออันข้างนอกอย่างเงี้ยเนี่ยข้างนอกอันนี้เห็นไหมดึงออกมาข้างไอ้ตรงตรงที่เราเนี่ยที่มันเหลือเนี่ยก็เหมือนกับไอ้เนี่ยค่ะ เหมือนกับพลาสติกเลยแต่มันไม่ใช่นะเออมันกินได้กรุบกรอบ กรุบกรุบกรอบกรอบนะคะพี่น้องคะส่วนตัวของมันน่ะ นุ่ม เหมือนเรากินหอยดองอ่ะหอยดองที่มันเปรี้ยวๆอ่ะแต่ตัวนี้จะไม่เปรี้ยวนะคะออกเค็มปลายๆเค็มเบาๆนะแนะนำว่าเป็นเมนูกินกับข้าวสวยเด้อรอบหน้าจะกินกับข้าวสวยราดน้ำจิ้มแล้วก็มีผักไปนะพี่น้องคะหรือเป็นเมนูอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นกับแกล้ม ฉันว่าเข้ากันแห้งเพราะว่าฉันกินปุ๊บน้ำลายฉันแตกจวดเลยพี่น้องคะเปรี้ยวปากขึ้นมาทันทีเลยเอาพบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า